สวัสดีค่ะฉันณัจยาแก้วนุ้ยนะคะก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการขับเคลื่อนระบบอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนนะคะในจังหวัดปทุมธานีนะคะสงขลาและก็ฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มเห็ดป้านาสถานที่แห่งนี้นะคะวันนี้เราได้จัดงานเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยววิถีใหม่ปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะแล้วก็มาโชว์มาชิมมาช็อปมาแชร์มาเชื่อมกันที่นี่เรามีหกชอนะคะแล้วทำไมถึงมีหกชอถึงวันนี้ก่อนหน้านี้เราได้ทำงานที่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีหรือสามจังหวัดเนี้ยค่ะเป็นพื้นที่เราผลักดันให้เกิดเป็นเมือง อาหารปลอดภัยหรือตอนนี้เราปรับเปลี่ยนว่าเป็นเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัยแต่เราก็มองว่าต้นน้ำคือสิ่งสำคัญที่เราต้องทำให้ปลอดภัยคือการเพาะปลูกนั่นเองผลผลิตทางการเกษตรนะคะในการที่ต้องจัดการตรงนี้ด้วย กลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาคือจะมีได้แก่กลุ่มของนักเรียนนะคะเกษตรกรร้านอาหารและก็ศูนย์เรียนรู้เพราะในที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ฟาร์มเห็ดป้านาที่เราได้จัดงานวันนี้แล้วถามว่าทำไมต้องจัดงานก็เป็นการต่อยอดมาจากการที่เราได้ทำงานมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่เราไปพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรของนักเรียนของครูหรือของกลุ่มศูนย์เรียนรู้นั่นเองนะคะพัฒนาเสร็จแล้วต่อยอดให้เกิดว่าจะเผยแพร่ยังไงว่าถ้ามาเมืองปทุมเราต้องมีอาหารที่ปลอดภัยได้ทานหรือเด็กต้องได้ทานอาหารปลอดภัยดังนั้นงานในวันนี้ สามสี่ เมษายนนี้เราจะมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าเป็นกิจกรรมในเรื่องของการ ทำดินกระบวนการเพาะปลูกทุกอย่างแม้แต่การกินที่เป็นอาหารปลอดภัยก็ตามแต่หมดวันที่สี่นี้แล้วนะคะในหมดงานของการท่องเที่ยวนี้แล้วเรายังท่องเที่ยวได้อีกซึ่งที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะของเรื่องการกระบวนการเพาะปลูกทั้งหมด แม้แต่พืชผักก็สามารถนี้ได้กำหนดการอาจจะมีจักเสาร์อาทิตย์อะไรสามารถมาได้นะคะที่นี่ก็คือความเห็ดปนาอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะคะจังหวัดปทุมธานีซึ่งเราสามารถเข้าเรียนรู้หรือท่านก็มาไม่ถูกสามารถปักหมุดได้นะคะเข้าอยากเข้าเรียนรู้เรื่องอะไรวิธีการเพาะปลูกวิธีการทำดินวิธีการทำปุ๋ยหรืออะไรต่างๆก็สามารถสอบถามหรือเข้าไปดูในเพจของฟาร์มเห็ดป้านาได้ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยสสนะคะเป็นผู้สนับสนุนภายใต้ของโครงการขับเคลื่อนระบบอาหารปลอดภัยนะคะซึ่งเราหวังว่าทุกท่านที่อยู่แม้แต่ชุมชนหรือโรงเรียนนะคะหรือเกษตรกรร้านอาหารหรือบุคคลทั่วไปที่มีใจรักบอกว่าเราต้องการที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยมีแต่สุขภาพดีก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้สำหรับไปปรับเปลี่ยนใช้ที่เองที่บ้านนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหมดงานแล้วท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวฟาร์มเห็ดป้านาได้นะคะหรือศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เลยค่ะศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพตามศาสตร์พระราชาก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่า ตามศาสตร์พระราชานั่นคือว่ากินพอเพียงอยู่พอเพียงนะคะบันไดเก้าขั้นที่ว่าของตามศาสตร์พระราชาอยากให้ท่านมาทุกเสาร์อาทิตย์สามารถเยี่ยมชมได้สามารถติดต่อเข้าไปได้เพราะเนี่ยเราเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าค่ะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวตอนนั้นมามีอาหารทานก็คือผัดไทยเห็ดนั่นเองนะคะผัดไทยเห็ดป้านาสามารถบริการทุกเสาร์อาทิตย์ท่านก็สามารถชิมได้หรือจะประสานงานมาก่อนก็ได้นะคะที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ค่ะ